เดมี่อยู่ในกล่องอะไรคะ หืม น้ำ เดมี่น้ำ น้ำ น้ำด่าง น้ำด่าง ด่าง เดมี่ เดมี่อิชิตัน น้ำด่าง เดมี่หาย หาย น้ำ ปิดกล่องนะอะเดมี่มุดหัวปิดกล่องนะปิดกล่องปิด ปิด แล้วก็ปิด ปิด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  เอ๊ะ อืมอืมออกไหม อ่ะปิดปิดปิด ปิดปิด ฮะ เนี่ยอุ้ยเดมี่ เดมี่ตด เดมี่ตดปุ๋งปุ๋ง ปุ๋ย ไง พังเลยโอ้กล่องขาดทำไงดีล่ะ โอ้ยกล่องขาดเลย ทำไงดีอะลูก กล่องขาด เดมี่ทำไงกล่องขาด เอ็นดูเดมี่ดูอ่ะโอ้ทำไงได้ละอ่ะอ่ะทำไงดีล่ะลูกทำไง ทำไงดีล่ะ ทำไงดีล่ะอ่ะอ่ะนี่ไงอ่ะนี่ไงอ่ะ อ่ะขาเหรอคะทำไงล่ะลูก อ๋อทำไงล่ะคะหนูจะเข้าเหรอลูก ปิดปิด ปิดปิด ทำไงล่ะลูก จะเข้าเหรอคะแล้วไม่อยากเข้ากล่องเหรอคะเอาไหมเข้ากล่องไหม ทำไงอ่ะแหวกแหวกเข้าไป เข้าเลยไหมเข้าแล้วเข้าแล้ว แล้วเข้าแล้ว เข้าไหม อ่ะเข้ากล่องอ่ะเข้ากล่องอ่ะ one two ปึ้ง ทำยังไงอ่ะ กล่องมันขาดแล้วว่าหนูตัวหนักอ่ะ ฮะอืม <laughs> ทำยังไงดีล่ะลูก ขาดแล้ว โอ้ มันซ่อมไม่ได้ละ มันต้องติดกาวตรงนี้ใหม่เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ย ไง ไง ไง
อัน ไป The Hulk demi Hulk อืม